สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีกับดาวโจนส์เช้านะคะ 27 กับ 28 มกราคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเรา VIP นะคะ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 52 56 58 59 80 81 82 83 85 86 89 769 698 685 589 597 นะคะ จับคู่ก็5885 5995 6886 6996 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ นี่ที่เราจับให้นะ ที่จริงมันจะจับ3กับ6 5กับ8แล้ว ต่อไปเป็นดาวโจนส์4กับ7 5กับ8 4 0 4 1 4 2 4 5 4 7 4 8 4 9 7 0 7 1 7 2 7 4 7 5 7 8 7 9 นะคะ จับคู่ก็4 7 7 4 4 5 5 4 7 8 8 7 5 8 8 5 นะ 2 7 4 4 5 7 4 8 0 4 7 8 8 7 5 แล้วก็1 5 7 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ตาลีกี้ก็5 7 1 5 7 3 5 7 9 4 8 0 4 8 2 4 8 6 4 8 4 ถ้าเลขหามนะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเนอะ อย่าลืมมาขึ้นมาซื้อด้วยกันเด้อดาวโจนส์มาซื้อ VIP เนาะ5กับ8มาเหมือนกันต่างกัน4กับ7 6กับ9เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ